สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับคนสวนอินดี้ในช่องคนสวน Channel มื้อนี้ครับพามาเบิ่งวิถีชีวิตเกษตรกรครับ การ เฮ็ดสวนปลูกผัก อ่าวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นก็บ่ได้ถ่ายครับผม แต่ว่าตอนนี้คือขั้นตอนของการล้างเรียบร้อยแล้วครับ มาดูนี่ครับ ผัก หนึ่งร้อยสิบมัด จะ มูลค่าทั้งหมด ผักทั้งหมดนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสิบมัด ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันกว่าบาทนะครับ มีแค่นี้ครับ วิถีชีวิต ไปเดี๋ยวพาไปดูอีก นี่ก็เป็นสวนพริกนะครับ อ่า เราปลูกผักสลัดแล้วก็ ก็เอาพริกมาปลูก ก็ หลังจากที่เราเก็บผักสลัดแล้ว ต้นพริกมันก็จะโตพอดีนะครับ เราก็จะมีได้เก็บผัก เก็บผักทั้งสองอย่างเลยครับ อ่ะ ผมพามาดู อ่า สวน รอบๆครับ ของเราทำก็ประมาณ หนึ่งไร่สองงานประมาณนี้ครับ ไป มา ดูดูสวนผักเลย อาณาจักร บ้านสวนสานฝัน เดี๋ยว เราอยากใช้ชีวิตแบบวิถีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราก็จะมีการขุดสระปลูก ปลูกผักเล็กๆน้อยๆไว้เพื่อกินเองนะครับ ไม่ได้ขายเพื่อกินเองเท่านั้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับ มา พาไปดูนะครับ นี่คือสวนเกษตร วิถีแห่งเรา ผักสลัดครับผม ชีวิต ชีวิต หลังออกจากงานประจำนะครับ เรามีรายได้ เรามีเงินเดือน แต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่แนวของเรา มี ไม่ใช่แนวทางของเรา ถามว่าเราชอบไหมงานประจำ งานที่เราทำอยู่ ก่อนที่เราจะมาทำเกษตรนะครับ ก็ ก็ชอบครับ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ คำตอบของเรานะครับ เราก็เลยผันตัวเข้ามาในจุดจุดนี้ ซึ่งผม ใช้ชื่อเรียกผมว่า คนสวนอินดี้ครับผม อันนี้นะครับก็เป็นภรรยา สุดอ้วนของเรานะครับผม คุณทำอะไรครับ
เก็บชะอมค่ะกับพริก
เดี๋ยวผมไปทำอะไรกินครับ
ไปแกงเห็ดตับเต่าค่ะ
อ๋อ
เราปลูกเองกินเองประหยัด
อีแก้ว นี่คือ บ่อน้ำของเราครับเลี้ยงปลาปลานิลครับปลานิลล้วนล้วน ให้ดูบรรยากาศบ้านสวนของเราครับผม เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ ที่ติดตามผมอยู่อยากเข้ามาศึกษาอยากเข้ามาชมเข้ามาเล่นเข้ามากินปลา ก็ ยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม สีมาแต่ทางไก่ทางไก่ ก็มาเลยครับผม ยินดีต้อนรับครับผม นี่เถียงนาน้อยคอยรัก จวดครับผมจวดมองนี้มองจวด อ๋ออันนี้คฤหาสน์ของเรานะครับ เราก็จะมีฟาร์มหมานะครับบูอเมริกันบูลลี่ กับไซบีเรียน นะครับเดี๋ยวผมจะลอง จับปลาดู เดี๋ยวขออนุญาต เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับผม มาแล้วครับอุปกรณ์ของเรา ผมจะพาหากระเพราครับผม วิถีพอเพียง ในแบบของเรา สิ่งที่เราทำได้ ประหยัดได้เราก็ ยินดีครับผมแก้ว ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะลองดู มือกล้องรออยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวลื่นนะครับผม ตกน้ำนะครับผม
อืม
อันนี้ก็จะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์ เอ่อปลาหมึกก็มี กุ้งแม่น้ำกุ้งมังกรก็มี วันนี้เราจะเอาปลาวาฬนะครับ ยา แก้ว สวยงามครับพี่น้อง มานี่มือกล้องมานี่ลงมา เดินช้าๆเดินเบาๆนะลูกเดี๋ยวตกน้ำนะ นี่มือกล้องจำเป็นครับผมลูกชายน้องออโต้ครับน้องกันไม่ลงมานะครับเดี๋ยวลื่นตกน้ำนะครับมันลึก โอ้ มันมีปลาวาฬอยู่หนึ่งตัว มาลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ เบาๆครับผมเบาๆ โอ้ปลาวาฬดึงแรงมากเลยครับผม ตอนนี้ โอ้ ดึงแรงมากเลย ลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ขึ้นไม่ได้ ขึ้นเมื่อไรพี่น้อง ลึก ลึกไหล
ป้าป๋า เออ
สบายมาก
คือว่าป๋าก็กลัวป้าป๋าจมน้ำ
ไม่จมน้ำหรอก
ถ้าป้าป๋าตายก็ได้ทำตามก็กลัวป้าก็กัดรักป้าป๋า แต่ก็อยู่อยู่โรงเรียนก็ร้องไห้หา
พอแล้วเงียบ ลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม โอ้ หนาลาซะเนาะ
คุณดู
เงียบเลยครับเงียบเลยครับน่าจะไม่มีตัวครับ โอ้
เย
ดูสิครับดูสิครับ
้ เย้
อะไรวะเนี่ย
มีแต่ปลาน้อยว่ะป้าป๋า นะ
พี่กันไม่เล่นนะน้ำ เราก็จะคัดไซส์นะครับ เราก็จะเลือกเอา เพราะว่า
อะไร
ปลาของเรามีเยอะแยะมากมาย ตัวเล็กเราก็จะปล่อยลงนะครับสู่ธรรมชาติให้มัน
อันนี้ล่ะ
ออกลูก
ย่า
ตัวใหญ่เราก็จะกินนะครับ
นี่เหรอ
ส่วนตัวเล็กเราก็จะปล่อย
เราจะจับไป ไป ตื่นเบิด
ตื่นเบิดเลย
ครับ ไป
น้ำมันปักมือนะ
ปล่อยครับผม
บ๊ายบาย เออป๋าดูสิคุณดูกัด มันเหมือนอยู่ทะเลเลยอ่ะ
พี่กัด พี่กัดเป็นแม่เรียกอะไรไปดูดิ
ทำไม
ไป
แม่เรียกอะไร
ป๊าป๊าถ่ายวิดีโออยู่เร็วถอยอ๋อมันขึ้นไม่ได้นะทีนี้
ขึ้นได้
ไปไปเร็วป๊าป๊าถ่ายวิดีโออยู่เร็ว ไป
คุณดู
เอา กัดป๊าป๊าหาเงินให้ใช้อยู่เนี่ย กัดถ่ายวิดีโออยู่เร็ว
ก็ได้ มันขึ้นอะ มันขึ้นไม่ได้
ขอลองอีกสักครั้ง
อะ พูดเลย โอ้โห ดูสิ น้ำโคตรจะ
มา ตอนนี้เราก็ทำการเหวี่ยงแหลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาลุ้นกันต่อว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ ผมก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆนะครับที่ทำงานประจำมีงานประจำจำทำนะครับก็ก็ไม่ใช่ไม่ดีครับแต่ว่า อ่าแล้วแต่แล้วแต่คนชอบอะครับแล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมถามว่าผมชอบงานประจำไหมที่ที่ผมเคยทำมานะครับ ผมก็ชอบครับแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่แนวทางของผม สิ่งที่ผมรักผมอยากมีเวลากับครอบครัวที่มันเยอะขึ้น ผมก็เลยเลือก ลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำเกษตรพอเพียงครับผม ถามว่าประสบความสำเร็จไหม มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ว่า สิ่งที่เห็นผลมากที่สุดคือ มัน เวลามันเยอะขึ้น
โคตรลึก
เวลาเยอะขึ้น เรามีเวลาให้กับครอบครัวเยอะขึ้นนะครับ ก็ถามว่าสบายไหมก็สบายครับ ชิวๆ <laughs> แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำไม่แนะนำ สำหรับทางเลือกนี้เท่าไหร่ เพราะว่า มันแล้วแต่จังหวะครับ ผักมีราคาไม่มีราคาก็แล้วแต่จังหวะตลาดนะครับผม มันเป็นช่วงเวลามันบอกไม่ถูก มัน บางครั้งเราก็ได้เยอะบางครั้งก็ได้น้อย แล้วแต่ตลาดนะครับ ความต้องการของตลาด ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่จะเข้ามาเล่นเข้ามาเที่ยวดูสวนนะครับ
ทั้ง ทะเล
หรือว่าจะมาดูมาเล่นมากินนะครับ
ทั้ง ทั้งน้ำตก
ที่บ้านสวนสานฝันของเรา ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม ทุกคนเลย ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลย ไม่ว่ารู้จักสนิทหรือไม่สนิท ผมก็ยินดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม ก็คอมเมนต์ติดต่อมาได้ครับผมกับ Channel เล็กๆของเราฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝาก Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ